สวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับโก๋ต้อม Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้มาอยู่กับตัวละครเจนนี่ของผมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะ ผมจะ พาไปฟาร์มสถานที่ที่หนึ่งนะฮะ ผมไปฟาร์มมานะฟาร์มตั้งแต่ตอน patch 160นะ โคตรรวยนะเพื่อน เงินโคตรดีนะ แต่เนี่ยตอนนี้ผม170แล้ว ไม่รู้ว่าไปแล้วจะยังรวยอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองไปยิงดูนะฮะเหมือนเดิมนะผม stamina 240อ้าวยังไม่240เว้ยกินขวดก่อน stamina 240นะฟาร์มจนแดงไปเลย กินเข้าไป240แล้วนะผม มาดู stat กันนะฮะอันนี้ผมใช้Stellar Hunter ฟาร์มนะฮะใช้ Stellar ฟาร์ม ดู stat ก่อนนะฮะ นี่นะผม AG ผมอัพเท่านี้นะแล้วก็ DEX เท่านี้ luck เท่านี้นะผม มาดูของสวมใส่กันหน่อยดีกว่านะผมของสวมใส่ ใส่เป็นนายธรรมดานะฮะใส่การ์ด Dark Shadow นะฮะแล้วก็เสื้อ คลีนะฮะผมเสื้อทนายปูนั่นเองนะฮะ บวกเยอะๆนะ option ไม่มีอะไรนะใส่ Archer ดาว ผ้าคลุมฟ้านะ ไม่ <laughs> มีตังค์ทำเสื้อกล้ามนะ <laughs> คี 5.1 นะผมอัพขั้นเต็มนะใส่การ์ด Mastering ดาวนะ rune boost ธรรมดานะผม off เลือดไม่มีอะไรนะแล้วก็ Luna boost ไม่มี off ด้วย <laughs> ใส่การ์ดซันต้านะผมแล้วก็ Fairy นะฮะ Fairy off ตีใกล้นะ INT 1.0 ด้วยนะ <laughs> ไม่อัพขั้นด้วย <laughs> ใส่การ์ดซันต้าเหมือนกันนะผม แล้วก็ธนูปูนะครับผมเป็นธนูปูม่วงนะบวก10ใส่ ยิงไกล 2.5 นี่ off เองนะแล้วก็ใส่การ์ดไฮด้า2ใบนะผม หมวกผมใส่เป็นหมวก Moonlight นะผมนี่ได้ Attack Speed ได้ Auto ATK นะฮะ คี 9.5 นะผมใส่มาตินนะ แว่นผมใส่เป็นแว่น Phantom นะฮะ โจมตีปกติ damage 10% นะเมื่อ SP 100นะ move speed บวก15นะผม แล้วก็คี damage 10% นั่นเอง แล้วก็ปากใช้ปากไพ่นะ ปากไพ่ โจมตีปกติ5นะผมไอ้ปากมหาเทพนะที่ติดไม่ค่อยติดนะ <laughs> ออฟคี9นะผม แล้วก็หลังใส่เป็นหลังตาเดียวนะฮะเอาไว้วิ่งไวนะเอาไว้วิ่งไว ก็หางเป็นหางนกไฟนะเอาไว้วิ่งไวเหมือนกันนะ ของสวมใส่ก็ประมาณนี้นะผม rune ก็ rune ทั่วไปของ Stellar เลยนะฮะเนี่ยเท่าที่มีนะมีอะไรก็ใส่อันนั้นนะ <laughs> ดูดิเอามาทำไมเนี่ย เห็นแล้วไก่สเต็งเลยเนาะ เอาเท่าที่มีนะเพื่อนเอาเท่าที่มีที่สำคัญก็คือรูนนี้นะฮะ ไอกระจายดาวตกเนี่ยนะครับผมเนี่ย กระจายดาวตกนะฮะเมื่อไม่ได้แบ่ง เป้าหมายนะฮะยิงศาสตร์ 30% คูณนี่นะผมเนี่ยแถวบนก็จะดีนะเนี่ย damage เป้าหมายโดยรอบยิงศาสตร์ตามสัดส่วนนะฮะยิ่งเยอะยิ่งดีนะ normal ATK มีโอกาส 8% นะครับไม่เกิดกลุ่มนะอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแถว1กับแถว3ดีนะผม ที่เหลือก็เป็น rune ขี้เกียจนะไม่ได้ใช้นะนี้ก็ไม่ได้ใช้ นี่ก็ไม่ได้ใช้นะโอเค อ่ะ เราต้องกินนะฮะผมจะกินอาหารวิ่งไวนะอาหารวิ่งไว กินไป6เลย มี6เลย เสร็จปุ๊บผมจะกิน อันนี้6อัน AP 6อันผมไม่รู้หรอกนะว่ามันเวลาเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่อ่ะผมว่ากดไปนะ นี่ก็กดไปอย่าไปเสียดายผมแล้วยาเร่ง กินไป12ขวดเลย ส่วนธาตุนะ ธาตุผมจะกดธาตุอะไรดีวะ ไปดูมอนนะผมจำไม่ได้ว่ามอนธาตุอะไรแต่ก่อนผมใส่ป่าน้ำแข็งไงผมก็จะกดธาตุลมไง นี่นะผมที่ผมจะพาไปฟาร์มก็คือไลฮาเซนนะผม ไลฮาเซนชั้นนี้นะนี่ไอตัวนี้เป็นธาตุมืดนะ ธาตุมืด mage เป็นธาตุ ghost นะธาตุ ghost แล้วก็อาโคเป็นธาตุ holy ธาตุ holy ghost holy Ghost holy ผมไปดูก่อนตารางธาตุนะมีที่ให้ดูตารางธาตุด้วยนะผมไม่ใช่นี้เลย เอ้ยผิดอันมันมีที่ให้ดูตารางธาตุด้วยนะ นี่นะผมตารางธาตุเดี๋ยวนะกดเข้ามาตรงนี้นะ holy ใช่ไหมมอนเป็น holy นี่ holy 7.5 7.5 ไม่มีธาตุอะไรตีเข้านะตีเข้า 7.5 หมดทุกธาตุนะ แล้วก็อันนี้ก็ทุกธาตุแล้วก็อันนี้ทุกธาตุโอเคเท่ากับว่าใช้ธาตุอะไรก็ได้นะใน สี่อย่างเนี้ย ผมจะกดเป็น ไฟแล้วกันนะผมจะกดเป็นไฟแล้วกัน โอเค อันนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะผมอันนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันนะ ไม่มี อันนี้มีบัตร VIP นะมีบัตร VIP ไม่มี group hunting นะไม่มี group hunting ไปเดี๋ยวเรา warp ไปนะผม นี่นะผม เลือกที่นี่นะฮะไลฮาเซน area แล้วก็เลือกที่ นี่นะผมฮาวมันพุท B2X Wave นะผม map วิสานั่นเองนะ map บอสวิสา ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะผม มอน map นี้จะเป็นมอนชื่อแดงหมดเลยนะ ไปสถานที่กันนะผมนี่นะผมที่ที่ผมจะฟาร์มคือมุมซ้ายบนนะฮะ ซ้ายบนคือที่ที่ผมจะฟาร์มนะฮะ ติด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  นี่นะผมห้องนี้เลยนะห้องนี้คือสถานที่ที่ผมจะฟาร์มนั่นเองนะ โอเคแล้วกด ยิง3ตัวนี้นะผมเนี่ยอาโคเมดแล้วก็ไอเขียวๆนะฮะ ยิงเลย นี่ผมแล้วก็ปล่อยยิงไว้อย่างนี้นะผม ใครที่ damage ไม่พอนะฮะ ให้นี่นะผมให้ทำยังไงก็ได้ให้มันพอนะ <laughs> แต่ผมก็บางทีก็ยิง2ที3ทีนะบางทีก็ไม่ตายนะไอ้ดอกกระจายจะไม่ตายนะเพราะว่า rune ผมไม่ค่อยดีนะ ส่วน skill auto นะ skill auto ผมใส่อย่างนี้นะใส่ดาบ1อันใส่ขี่หมาแล้วก็ skill รวมผมใส่เป็น นี่นะผม True Sight Wind Walk วิ่งไวนะ Quick Blade แล้วก็ยิงกระจายนั่นเองนะฮะ ผมใช้แค่นี้นะ เนี่ยผมก็ยิงไปอย่างนี้นะผมปล่อยยิงไปยิงไปเรื่อยๆเลย มาเช็ค stamina อีกทีเช็คเงิน 53.4 นะ 53.4 เงิน 53.4 สตาร์ท 53.4 โอเคปล่อยไว้ เขียวๆผมมีเท่าไหร่วะ เขียวๆ 17,000 ก็ ใช่ป่ะนี้บอกว่า นี้หรือเปล่าวะ ผมจำไม่ได้มัน drop อะไรนะพวกขยะพวกนี้ผมไม่ค่อยได้สนใจมันนะเอาแต่เงินสดนะ มานี่เอาแต่เงินสด ขยะไม่ต้องสนใจมัน เขียวๆ drop อะไร drop ไอ้สีดำๆนะโอเค เมด drop สีเขียว อาโค drop สีเขียวโอเคตามนั้นนะผม ที่สำคัญนะผมมันจะมีอันนี้นะฮะเนี่ยไอ้แปนอันเนี้ยแพงมากนะผม แพงมากถ้าได้มานี่คือคุ้มนะคุ้มมากแล้วก็ เนี่ยไอ้แปนอันนี้ถูกไม่แพงนะแต่ขายออกเรื่อยๆนะก็ถือว่าโอเคส่วนอันนี้กระหลัวมากนะไม่มีอะไร โอเคก็ปล่อยฟาร์มอย่างนี้นะผม เดี๋ยว จบ แดงแล้วเดี๋ยวเราค่อย กลับมาดูกันเหมือนเดิมนะฮะสรุปว่าจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะผมเงินสดๆนะ เลเวล170นะมอนเลเวล132นะเลเวลผมเกิน30เลเวลไปแล้วนะผม เลเวลเกิน30เวลไปแล้วนะเพราะฉะนั้นโดนหักแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่ายังฟาร์มคุ้มอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าใครมีตัวเด็กที่มียิงกระจายนะ ใครมีตัวเด็กที่ยิงกระจายแล้วเลเวลยังไม่ถึง170นะพวก160อะไรเงี้ย160 150อะไรเงี้ย เพื่อนๆมาฟาร์มรวยนะเชื่อผมรวยรวยแน่นอน โอเค อ่ะเดี๋ยวเหมือนเดิมนะผมเรามาเจอกันตอนแดงนะฮะแล้วเจอกันครับผม อ่ะกลับมาแล้วผม ดูกันฮะ จะแดงยัง ใกล้จะแดงแล้วนะผมโอ้โหรอหลับแล้วหลับอีกนะ <laughs> รอจนหลับแล้วหลับอีกนะผมโอ้โหกว่าจะแดงได้นะ ไกลละไกลละ ที่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะดูของเดิมเราเท่าไหร่นะ ของเดิมไม่มีแล้ว 53.4 ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด 53.4 53.4 ไปยิงไป เรียบร้อยนะครับผมแดงแล้วนะครับหยุดทันทีนะ แดงแล้ว กลับเมือง ไปเราไปดูกัน เดี๋ยวลงหมากันนะผมหมา เปลี่ยนพ่อค้า 53.4 นะผม ขายของก่อน 500,000 53.4 ได้ 56.4 เท่ากับ3 ล้านนะผม เงินสด3 ล้าน3 ล้านเลยเงินสดนะเงินสดๆนะ3 ล้าน ขยะ ไอ้พวกนี้คงไม่ต้องนับนะได้เยอะอยู่แล้วก็ไอ้ขวดเขียวนี่ ได้มา10,000นะได้ขวดเขียวประมาณ10,000 10K ขวดเขียว 10K ไอ้นี่ได้มาประมาณ 6-7 พันมั้ง ได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่ เงินได้3 ล้านขยะได้ประมาณเท่านี้ <coughs> ผมก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคเพราะว่าเลเวลมันเกินนะ ถ้าเลเวลไม่เกิน30เวลเนี่ยผมว่าได้เยอะกว่านี้นะน่าจะได้สัก 3.5 ล้านถึง4 ล้านนะถ้าเวลไม่เกินอ่ะน่าจะได้ 3.5 ล้านถึง4 ล้านเพราะว่ามันจะไม่โดนหัก มันจะไม่โดนหักขอไม่โดนหักลดเลเวลนะมันก็จะได้เยอะนั่นเองนะผม ผมว่าประมาณ4 ล้านได้ว่ะ ประมาณ4 ล้าน 4.5 ล้านนะ แล้วยิ่งถ้าได้แปนนะเนี่ยได้แปนนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยแปนมันนะขายดีมากนะผม อาทิตย์หนึ่งผมจะได้สัก 2-3 อันบางทีได้4 อัน8 อันก็มีนะ ดูนะไหนวะ มันจะไม่ติดประมูลนะแต่มันก็ขายดีนะผม เดี๋ยวมันติดประมูลนะ แป๊บนึงนะหาก่อน ขายอย่างดีนะผมวางไม่นานก็ออกนะ ไหนละ นี่ อันละ 1.7 ล้านนะเพื่อน เนี่ยอันละ 1.7 ล้านนะ ถ้าตกมา4อันนี่4 ล้าน5 ล้านเลยนะ6 ล้านเลยนะ บางอาทิตย์ผมฟาร์มตรงนี้นะทั้งอาทิตย์เลยผมได้ประมาณ12อันน่ะ โคตรคุ้มนะ ผมว่าโคตรคุ้มว่ะ แต่ถ้าเลเวลไม่เกินนะจะแจ่มมากเลยนะอันนี้ผมเลเวลเกินไง เลเวลเกินนี่ผมเลเวลตัน170ไงแต่ถ้าไม่เกินก็โอ้โหอย่างเจ๋งนะ ถ้าไม่เกินนี่อย่างเจ๋งเลย นี่ครับผม การกดบอร์ดที่ถูกวิธีนะเลือกอันที่มี belief proof นะผม belief token นี่นะ จะเจ๋งมากนะผมเอาไปลดราคาตอนนี้นะ ตอน อวยพรกิวนะ ประหยัดได้เยอะนะประหยัดได้เยอะจริงๆ มีเหรียญแมวไหมดูก่อน ไม่มีนะหมด <laughs> เมื่อกี้ไอ้ที่เราฟาร์มตรงเมื่อกี้มันได้ไอ้นี่ด้วยนะ เนี่ย ดูดิ 24,000 แล้วผมไม่ได้ซื้อเลยนะขนาดใช้ตลอดนะ 24,000 เลยไม่ซื้อเลย ได้หลายอย่างนะได้เยอะดีว่ะเจ๋งๆก็ เป็นไงครับวันนี้สถานที่ฟาร์ม ก็พอได้เนาะสำหรับเลเวลเกินนะพอได้แต่ถ้าสำหรับพวกที่เลเวลไม่เกินผมว่าน่าจะได้เยอะนะ แล้วยิ่งถ้าใครเป็น main ตัวหลักเป็น snipe อยู่แล้วนะฮะยิ่งสบายใหญ่เลยนะเพราะว่าจะยิงทุกตัว one hit นะของผมนี่บางทีก็2ฮิตบ้างไอ้ดอกกระจายก็ไม่ one hit นะ ถ้าดอกกระจายได้ one hit ก็จะดีกว่านี้นะฮะ ว่า work อยู่ work อยู่ ไว้เดี๋ยวผม ว่างๆผมมาหาที่ฟาร์มตรงอื่นให้ดีกว่านะฮะผมจะได้ช่วยกัน หาเงินนะฮะจะได้มีเงินมาทำของกันเนาะช่วงนี้ของก็แพงๆนะฮะ ตามนั้นนะผม ยังไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาหาที่ฟาร์มที่ใหม่ๆนะฮะส่วนไอ้โลก The Series ของผมนะฮะตอนนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนที่ฟาร์มนะผมก็เลยยังไม่ได้ทำไกด์ให้ดูนะฮะแต่รอผมตัวใหม่ผมเนี่ยกำลังเพิ่งสร้าง เดี๋ยวมันไปที่ฟาร์มที่ใหม่ๆแล้วเดี๋ยวผมลองแล้วถ้ามันโอเคเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะฮะอดใจรอกันนิดนึงนะ พักนึงจะเปลี่ยนที่ฟาร์มให้ตลอดมันก็ไม่ได้อะผมก็ต้องฟาร์มใช้ของผมอะ เพราะฉะนั้นผมยังย้ายที่ไม่ได้ในรวดเร็วนะต้องอดใจรอหน่อยนะเพื่อนๆนะ โอเควันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ See you นะผมสวัสดีครับ